ตะกร้าใหญ่เป็นของสบายใจ กับน้องกิต นี่ตะกร้าเด้อนาง
พาเพื่อนๆไปเก็บเห็ดผึ้งขมหรือเห็ดเสม็ดหรือเห็ดยูคากันค่ะ เราก็จะไปเก็บในป่ายูคานะคะเพื่อนๆหลังจากฝนตกในฤดูร้อน
เป็นไงน้องกิตโอ้โห น้องกิตสามอันเลย นี่นะคะนี่นี่น้องกิตเจอ นี่ แล้วก็นี่
ข้างหลังด้วยก็ได้
ข้างหลังอีกเหรอ
แล้วก็ไปนู่น
ไหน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 
นี่แล้วก็นู่น
โอ้ยโอ้ยตายตายตายเดี๋ยวคานถ่ายได้ไหมน้องกิต
ก็นี่แล้วก็นี่
เดี๋ยวคานถ่ายได้ไหม เฮ้ย
แล้วก็นี่
โอ้โหนี่อีก
นี่
ตายตายตายน้องกิตโอ้โห
แล้วก็นี่
นู่น
แล้วก็ไปนู่นแล้วก็ไปนู่น
อุ้ยนี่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 ไม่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  โอ้ตายตายสบายใจ นู่นสบายใจ โอ้โหสบายใจ เทียบ อ่าน้องกิตเป็นไงวันนี้ดกไหม
ดกมากเลยครับ
โอ้โหดกมากเลยค่ะเก็บก่อนเก็บก่อนนะเก็บไม่ทันน้องกิต อุ้ยบานแล้วค่ะบานแล้วค่ะเก็บเลย
เห็นไหมเนาะ โอ้มันสามดอกซ้อนเลยตัวนี้
หลายหลาย โอ้โห
นี่
นี่บานแล้วค่ะสองวันแล้วบานสองวันแล้ว นี่ แล้วก็นู่น อันนี้ดอกตูมเพิ่งเกิดค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่มาก ปวกกินด้วย ไม่มีเสียงเลย อุ้ย คำใหญ่ๆคำโตๆอือ อือ เต็มปากเต็มคำ ใหญ่มาก มันอยู่ในป่า โอ้ใหญ่มาก ใหญ่มาก อืม บานยังกระด้ง ดอกสีม่วง อ๋อม่วงสวยมาก ว้าย
อย่างเยอะ
ว้าย
พ่อดู ดูดินั่นนะ
ว้าย วาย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 นี่มันเห็ดนี่หว่าเอ้ย
เห็นไม่เยอะเนี่ย
เว้ย
ถือว่าคิดถึงที่เราเดินต่อ
วาย เห็ดทั้งนั้นเห็ดทั้งนั้นไปดูซุ้มนี้อีก
เป็นเรื่องอีกนะ
นี่ เห็ดทั้งนั้นเลย นี่เป็นร่องน้ำนะคะเนี่ยอุ้ยดูลูกมันลูกมันลูกมัน ลูกมันก็เกิด นี่ เดี๋ยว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  โอ้โห ซุ้มนี้เท่าไหร่เนี่ยซุ้มนี้ เป็นสิบไหมเป็นสิบไหม เป็นสิบไหมเมื่อกี้ข้างหลังป้าเอายัง
เอาแล้วครับ
เออ นี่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 
โอ้โห
ไม่หนูนี่หนูหนูไปเก็บซุ้มนั่นน่ะ
มันจะข้างบนลงบ่
อืมนั่นน่ะโอ้โห
เดี๋ยว
เก็บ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 